Ford Wildtrak นะคะรถบ้านเข้าใหม่สวยๆเลยทุกคน ใครที่เป็นสายลุยนะคะ ต้องคันนี้เลยนะ สีดำดุๆเลยนะคะเน่ๆให้ดูนี่ ยิ่งจอดอยู่ตรงกลางแดดนะ ให้เห็นถึงความเงาความสวยของรถนะคะ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น เอามาถ่ายคลิปให้ดูก่อนเลยนะคะ หน้าสวยมาก นี่ ให้ดูกระจังหน้าตาฟงตาไฟนะคะ ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วย คันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดสอง นะคะ และเน่ๆให้ดูที่ล้อทุกคน ล้อนะคะเป็นแม็กอลลอยจากฟอร์ดเลยนะคะ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ สี่ เส้น เออ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ อันนี้เป็นยางเดิมนะคะ ที่มาของเขานะ แต่ยางเดิมนี่ก็ยางใหม่แล้วนะทุกคน ยางเดิมนี่ยางใหม่แล้วนะ เพราะว่าเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะ ยางปี ยี่สิบสอง แต่ถ้าใครไม่พอใจอยากได้ยางใหม่ บอกได้จ้ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ คันนี้นะ ตัวยกสูงนะ ตัว โฟร์ wheel นะคะ ก็มีบันไดด้านข้างมาให้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะ และใครที่จองรถกับเนเน่วันนี้นะคะ เนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยสำหรับสี่ประตูคันนี้นะจ๊ะ นี่สีสวยมากๆนะจ๊ะ สีสวยมากๆเลย อ่า สวยมาก ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ไม่ได้มีเซ็นเซอร์มาให้แค่ด้านหน้านะ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ โลโก้ฟอร์ดสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ แล้วก็นี่เลย Wildtrak อย่างที่เนเน่บอกนะคะ เดี๋ยวให้ดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยนะคะ อันนี้นะจอดรีวิวกันใต้ต้นไม้นะคะ ก็มีดอกมงดอกไม้บ้างนะจ๊ะแม่จ๋า แต่ก็สวยเลยนะคะ แล้วดูเป็นไง เม็ดองเมกอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ สวยๆเลยนะ ไม่มีการชนด้านหลังมาแน่นอนนี่ ตรงนี้นะคะ ขอบตรงนี้เนี่ยเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่เห็นป่ะ นับได้เลยนะคะ ไม่มีการทำสีไม่มีการนู่นนี่นั่นมาแน่นอน เอาง่ายๆเวลาลูกค้าดูรถนะคะ เช็คนิดนึงก็ดีนะ ตรงประตูซ้ายขวา ด้านหลังฝากระโปรงหน้านะคะ เพื่อเป็นการเช็คว่ารถอ่ะมันโดนชนมาหรือเปล่านะ อ้าวเน่เน่ลืมปลดล็อกหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เน่เน่ปลดล็อกให้จ้ะที่รัก อ่ะ นี่จ้า ให้ดูเลย เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะ ตัดกับผ้านะคะ แล้วสแกน เอ่อ ถ้าด้านหน้านะ จะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยพิมพ์ลายว่า Wildtrak นะคะ ด้านหลังเป็นเบาะสีน้ำตาลตัดกับดำนะคะ สีสวยมากนะคะ ตัวรถด้านนอกเป็นสีดำใช่ไหม ด้านในก็ทำเป็นสีดำตัดกับน้ำตาลอมส้มนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะทุกคน เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ใครเป็นสายลุยแต่ไม่ถนัดขับเกียร์กระปุกให้มันเมื่อยขานะ คันนี้ได้เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction สวยๆเลยนะคะ และที่สำคัญเมื่อกี้ถ้าใครเห็นพลาสติกด้านบนยังไม่ได้แกะเลยนะ เออ คันนี้มันเลิศนะคะ มันจึ้งมากแม่ รถปี สองพันสิบแปด แต่สวยมาก ราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถที่โคตรสวยเลยนะ เดี๋ยวเนเน่จะให้ดูที่ห้องเครื่องค่ะ มา เอ้ย อ้าว อ้าว แป๊บนึงนะ เออ ไม่โดนล็อกเขา นี่ เป็นโช้คอัพขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อกี้มันต้องแบบอย่างนี้ มานี่เน่ๆให้ดูทุกคน ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นนะ เราปัดแค่นี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เปิดแล้ว แต่ด้วยความที่เขาเป็นโช้คเขาต้องล็อกนิดนึง มันต้องปัดให้นี่ ให้มาลงล็อกอย่างนี้นะคะ เขาถึงจะเปิดนะ เออ อ่ะ ให้ดูที่เครื่องค่ะ ห้องเครื่องสวยๆเลย เนียบกริบมากทุกคน คันหน้าเดิมๆเลยนะคะ และห้องเครื่องไม่มีการไหลเยิ้มของแบบพวกของเหลวภายในเครื่องเลยนะคะ แบตเตอรี่นะจ๊ะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่แล้วดูนี่ นะคะ โลโก้การปั๊มนะคะ เดิมจากโรงงานเลย น็อตนี่ไม่มีการไขมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นได้รถที่สวยราคาดีและที่สำคัญวันนี้ลูกค้านะคะที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เนเน่จัดให้เลยค่ะ คันนี้ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ตลอดอายุสัญญาไปเลยนะคะ ถ้าชอบคันนี้นะ รีบแคปเลย เพราะว่า Wildtrak เป็นอะไรที่มาไวไปไวมาก ถ้าใครได้ดูคลิป Wildtrak สีส้มเนเน่ลงไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ มีคุณครูมาซื้อสดไปเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าชอบนะคะ รีบจับรีบจองรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลย เบอร์โทรการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้ว รีบจับรีบจองนะ คันนี้รถสวยมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามาหาน้องเนเลย น้องเนรอรับสายอยู่นะจ๊ะ ไม่อยากพลาดรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะ อยากได้อะไรอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะ คอมเมนต์ขึ้นมาให้น้องเนเลย น้องเนอ่านแชททุกคน อ่านเม้นต์ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่จ้ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ